สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการจัดพอร์ตสำหรับคนที่มีลูกแล้วแล้วก็มีหนี้สินนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมเล่าด้วยความรู้สึกและก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่ได้มีเนื้อหาที่จะไปดราม่าใครนะครับผมถ้าไม่พอใจหรือว่า เนื้อหาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูก็ได้สำหรับที่ใครเข้ามาดูก็ขอบอกว่าขอบคุณมากนะครับผม อยากให้สู้ๆแล้วก็ ลงทุนให้ประสบผลสำเร็จเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมี พ้นจากหนี้สินนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเรามีลูกเนี่ยเราควรจะจัดพอร์ตยังไงแล้วก็ถ้ามีหนี้สินเนี่ยทำไมเราต้องลงทุนนะครับผมก่อนอื่นขอสลับก่อนนะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เรามีลูกแล้วเนี่ยเราจะมีภาระขึ้นมาหนึ่งอย่างซึ่งลูกเราเนี่ยเป็นภาระที่ไม่สามารถหารายได้ได้รายได้เข้าในตัวเองได้เลยนอกจากเขาจะเป็นดาราหรืออะไรสักอย่างยูทูบเบอร์ก็ตาม เขาจะใช้เงินจากเรา 2. เมื่อคุณมีหนี้สินนะ ยิ่งต้องลงทุนเพราะว่าเมื่อลงทุนแล้วจะได้นำผลกำไรจากการลงทุนเนี่ยกลับไปใช้หนี้อาจจะเป็นการลดต้นลดดอกของบ้าน ลดอะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย มันจึงทำให้เราต้องบีบให้เราต้องมาลงทุนมีความรู้ในการลงทุนนะครับพอร์ตนี้จะมีได้ผลอย่างไร ผมแนะนำให้ทำไปประมาณ3ปีครึ่งมันถึงจะเห็นผลใน1ปีแรก2ปีแรกมันจะไม่ค่อยเห็นผลหรอกเพราะว่าเงินยังน้อยอยู่แต่เมื่อ ขึ้นปีที่3ปีที่4เนี่ยเมื่อเงินมันเยอะขึ้น ทุกอย่างมันจะเริ่ม สว่างขึ้นทุกอย่างมันจะเริ่มเป็นก้อนมากขึ้นนะครับผมทีนี้ถ้าสำหรับครอบครัวไหนที่มีหนี้สินมีลูกแล้วควรจะจัดพอร์ตยังไง ก่อนอื่นนะครับ มีหนี้มีภาระก็ต้องลงทุนเพราะว่าเราจะได้เอาเงินลงทุนเนี้ยไปใช้หนี้ต่อนะครับผม ทีนี้ ในแต่ละเดือนผมก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะแต่ละร้อยนะครับ ใน ส่วนแรกผมอยากให้คุณซื้อกองทุน RMF ที่เป็นกองทุนหุ้นต่างประเทศโดยเงินส่วนนี้จะเอาไว้ในส่วนของการที่คุณเอาไว้เกษียณตัวเองเพราะว่า เงื่อนไขของกองทุนนี้มันสามารถลดหย่อนภาษีแล้วก็เมื่ออายุ 55 เนี่ยถึงจะสามารถขายเพื่อเอาเงินออกมาได้ ในส่วนนี้มันดียังไงมันดีอย่างนี้ครับ ต่อไปมันยากมากเลยนะที่ลูกหลานเราจะกลับมาเลี้ยงเรา ถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ เพราะว่าเงินเฟ้อต่างๆเจ้าของกิจการหมายถึงว่าต้องมีธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะมองว่าเขาได้รับข้าราชการ เอามีงานบริษัทใหญ่โต แต่เขาก็ต้องมีครอบครัวของเขามีภาระของเขาจะไปอาศัยเขาอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ถ้าเราถึงแม้จะ เขาจะช่วยส่งเสียเลี้ยงเราแต่ว่าเรามีกองทุนเนี้ยเอาไว้เพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนก็ดีมากขึ้นใช้แค่ 15% ของรายได้ก็พอนะครับแต่ว่า เริ่มตั้งแต่วันนี้เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะครับผมกองทุนที่2กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ลงไป 30% เป็นเหมือนการพักเงินไว้ก่อน ในกรณีที่สักพักก็เปิดเทอมแล้วสักพักก็เกิดโควิดทุกคนต้องมาอยู่บ้าน อยู่บ้านทำไง ไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มี iPad ที่จะเรียนออนไลน์เลยเราก็สามารถขายกองทุนเนี้ยเอามาซื้อโน้ตบุ๊ก มาซื้อพวก iPad หรือดีไม่ดีบางวันลูกมันอยากจะดูคอนเสิร์ตเกาหลีใช่ครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ ตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานี่คือเคยเจอผมเคยเห็นมาแล้วบางทีเขาอยากจะไปเที่ยวเราก็สามารถขายตรงนี้ไม่ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ ไอ้2กองนี้บังคับเลยว่าต้องมี ในปีแรกต้องมีนะครับ ปีที่2ปีที่3ปีที่2เมื่อเริ่มมีเงินของกองทุนตราสารหนี้พอสมควรแล้ว ก็ลองขายหรือลองเจียดรายได้เนี่ยเข้ามาซื้อกองทุนหุ้นต่างประเทศ เพราะว่าหุ้นต่างประเทศอย่างพวกอเมริกาหรือจีนพวกนี้ เศรษฐกิจเขาดีกว่าเขามีความที่จะไปข้างหน้ามากกว่าประเทศเรา ก็ซื้อไว้สัก5ปีรับรองว่าได้ผลกำไรอย่างผมบอกเลยว่าผมซื้อกองทุนเนี่ยต่างประเทศเนี่ย ซื้อไว้3ปี กำไรผมกลับมาประมาณ 20% แล้วนะครับ 20% ก็ถือว่าสูงนะแสนหนึ่งก็ถ้าแสนหนึ่ง 20% ก็ประมาณ 20,000 กว่านะครับ ถือประมาณ5ปี เมื่อ5ปีแล้วอาจจะพิจารณาว่าจะขายหรือถือต่อขายเนี่ยหมายถึงว่าขายอะไรขายอาจจะขายเพื่อไปโปะหนี้ที่บ้านไปโปะหนี้รถหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับ ในปีที่2นะเริ่มซื้อ ส่วนปีที่2ที่3เนี่ย ผมอยากให้มาซื้อส่วนนี้ 25% เป็นหุ้นปันผล ให้ลองเลือกจาก SET HD ทำไมต้องเป็นหุ้นปันผล ในช่วงที่เรามีครอบครัวเนี่ยถ้าเราจะไปเล่นหุ้นพวกซิ่งพวกสายปั่นพวกเนี้ยโอกาสที่จะเสียเงินเยอะ ผมแนะนำให้ซื้อหุ้นปันผลมันอาจจะไม่ขึ้นดีแต่ว่ามันจะมีเงินปันผลในแต่ละปีเนี่ย เพื่อ กลับมาซื้อหุ้นตราสารหนี้นี้เพื่อกลับมาซื้อกองทุนหุ้นพวกนี้ กับเป็นการดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเข้ามานะครับมันจะทำให้กองทุนพวกเราเนี่ยมันโตขึ้นนะครับแนะนำให้ซื้อตั้งแต่ปีที่2ปีที่3นะครับ ต่อมา 10% ลองเจียดเงิน 10% เนี่ยไปซื้อที่ดินเปล่าบ้านหรือร้านค้าอาจจะเป็นการปล่อยเช่าอย่างอาจจะไม่ต้องเป็นที่ที่ดีก็ได้ แต่ว่าที่ตรงนั้นน่ะสามารถทำประโยชน์ได้ตามต่างจังหวัดมันจะมีที่บางที่ที่แบบเวลาที่คนเขาอยากจะทำเกษตรกรทำปลูกข้าวปลูกผลไม้ปลูกอะไรต่างๆปลูกไร่พวกเนี้ยเขาก็จะไปเช่าที่ที่พวกนั้นก็จะอาจจะเสีย10,000 2,000 8,000ต่อปีพวกเนี้ยตามฤดูกาลเราก็สามารถเก็บได้ โทษทีเก็บได้นะครับเก็บได้ส่วนเก็บส่วนนี้ได้นะครับผมซึ่ง ผมแนะนำให้เริ่มซื้อ เริ่มมองหา ตั้งแต่ปีที่4ที่5เมื่อพวกกองทุนพวกนี้มันเริ่มโตขึ้นคุณอาจจะขายกองทุนนี้ เพื่อมาซื้อที่ดิน หรือคุณอาจจะขายสักครึ่งหนึ่งของหุ้นปันผลเนี้ยกลับมาซื้อที่ดิน นะครับผม แล้วพอร์ตมันก็จะโต ทวนนะ ปีที่ 1 ควรจะซื้อ 2 กองทุนนี้กองทุนหุ้น RMF เพื่อลดหย่อนภาษีและเป็นเงินเกษียณ นะครับแล้วก็กองทุนตราสารหนี้เพื่อเอาไว้พักเงินนะครับเพราะว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเอาไว้จ่ายค่าเทอมค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้าน หรือบางทีลูกเขาอาจจะอยากได้โน้ตบุ๊ก iPad โทรศัพท์อะไรพวกนี้เราก็สามารถขายได้ ส่วนเมื่อเข้าปีที่ 2 ลองมองหากองทุนหุ้นต่างประเทศ สักตัวหนึ่งถือไปสัก 5 ปีนะครับแล้วก็เจียดเงินมาซื้อหุ้นปันผลเพื่อ เอาเงินส่วนนี้ จากเงินปันผลส่วนนี้ กลับมาซื้อกองทุนตราสารหนี้กลับมาซื้อกองทุน RMF นะครับผมเมื่อขึ้นปีสักที่ 4 ที่ 5 ลองมองหาที่ดินบ้านคอนโดเพื่อปล่อยเช่าหรือว่าเป็นทรัพย์สินเพราะว่าทรัพย์สินพวกนี้มันราคามันขึ้นคุณอาจจะขายจากกองทุนนี้เพื่อมาซื้อก็ได้ ทุกอย่างมันจะเห็นผลเมื่อต่อเมื่อคุณลองทดลองทำไป 3-5 ปีนะครับผม 3-5 ปีนะ 3-5 ปี ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ต้องสู้ครับ ยิ่งเรามีหนี้เรายิ่งต้องลงทุนเราต้องมีความรู้เพราะว่าเราจะได้ใช้ส่วนนี้ กลับไปสู่การใช้หนี้ของเรานะครับส่วนใครอยากจะรู้ว่าไอ้ หุ้นพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอให้ดู อันนี้นะครับถ้าคุณ search ใน Google นะ คุณ search ไปเลยว่า SETHD ก็คือเขาจัดอันดับมาให้แล้วว่าหุ้นที่ปันผลดี50ตัว นะครับ50หรือ30เนี่ยผมจำไม่ได้ ก็เลือกมาสักตัวในนี้ เลือกมาเลยคุณชอบตัวไหนก็เลือกมาก็ถือยาวๆไปเลยหุ้นปันผลนะครับ ที่ดินเปล่าก็พวกนี้ละมองหาใกล้ๆนะครับระหว่าง5ปีก็ลองมองหาแล้วก็ในส่วนของกองทุนก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปก็พวกโบรกเกอร์ต่างๆพวกนี้เราก็สามารถซื้อได้นะครับผม ซึ่งพวกนี้มันก็จะช่วยเราได้มากขึ้นนะ สำหรับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ผมจัดทำขึ้นโดยตามความรู้ของผมที่ผมศึกษามานะครับสำหรับใครที่มีหนี้สินมีความลำบากอยู่ก็ขอให้สู้ๆครับช่วงนี้โควิดก็ มันก็คงไม่อยู่กับเราตลอดไป ขอแค่เรายังไม่ตายถ้าเรายังไม่ตายเราก็สามารถที่จะสู้ต่อไปได้นะครับผมสู้ๆครับขอให้ปลดหนี้กันทุกคนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มจากช่อง 3T ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ